Kirito นะครับตัวนี้นะครับเป็นระดับ secret เนาะจริงๆเป็นระดับ mythic นะครับแต่ว่าเราเอามา evo อีกทีนึงด้วยความที่ในการ์ตูนเนี่ยคือมันจะสตาร์ stream ก็คือมันต้องเร็วแต่มันเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้โตคุ้งอะไรเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่ามันอาจจะต้องใช้ยิ่งยิ่งเร็วยิ่งดีนะประมาณนั้นแล้วก็เอ้ยเร็วสิบเอ็ดแล้ว
ตา เบิร์ส สตรีม
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเป็นถ้าอย่างนี้คือยิ่งอยู่นานยิ่งโหดหรือเปล่าเนี่ย
ยี่ยี่ยี่ ยี่ ยี่เฮ้ย ยี่ เร็วกว่านี้ ยี่ ยี่ เฮ้ย ต้องต้องเร็วกว่านี้
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
อ่ะโอเคครับก็สวัสดีครับโยผม Time Noi แล้วก็วันนี้อยู่ในแบบ Anime RangersX นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะไปอยู่ทางด้าน Kirito นั่นเองนะครับผมก็ Kirito นะครับตัวนี้นะครับเป็นระดับ secret เนาะจริงๆเป็นระดับ mythic นะครับแต่ว่าเราเอามา evo อีกทีนึงนะครับก็ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Kirito เนี่ยหาจากไหนนะครับ Kirito เนี่ยหาจากโหมด dungeon นะแต่ว่ามันมันไม่ได้ drop ตัวละครนะครับมัน drop จากกล่องเนาะก็คือ กล่องที่ drop ก็คือจะเป็นกล่อง silver gold แล้วก็แพลตินัมครับที่จะ drop มาพร้อมกับของ evo เนาะก็คือมันจะ drop จากแต่ของ evo เนี่ยอาจจะ drop ทั้งสามอาจากทั้งหมดนะครับแต่ว่า ทางด้าน ตัวละครเนี่ยผม drop จากกล่อง silver นะครับอ่าถ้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 าผมอ่าหาคลิปเจอนะครับก็คือผมจะเอามาใส่ให้นะเออผมเปิดจากกล่องพวกนี้ได้นะครับก็เอาผมเหมือนจะมีกล่องแพลตินัมอยู่เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนแล้วกันครับก็ อ่ะเปิดกล่องโกก่อนนะครับ โอโอกระตุกกระตุก อ่ะไม่ drop นะครับแล้วก็อ่ะกล่องแพลตินัมนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็ ให้ดูกันแบบ real time เลย นั่นแหละครับก็ ไม่ drop ครับ โอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็คือมันจะ drop จากกล่องนี่แหละแต่ว่ากล่องกล่องไม้เหมือนจะไม่ drop นะครับโอเค อ่ะ ทำไมกล่องไม้เปิดได้นะได้ไกลกว่า <laughs> มีแค่สองกล่องแท้ๆนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ของอีโว Kirito ก็คืออันนี้นะครับก็คือเก็บได้ไม่จำกัดนะครับอ่ะประมาณนี้เลย แล้วก็ Kirito นะครับเมื่อเราอ่านี่มาก็คือเราลงจากโบสอันนี้มาแล้วก็เปิดกล่องเอาใช่ไหมครับก็ จะสามารถที่จะมีโอกาส drop ตัวละครเนาะก็คือลงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปห้องอัปเกรดกันเลยนะครับ เหมือนว่าผมจะยังไม่ได้แบบยัดนิ้วให้มันนะเพราะว่าเหมือนผมจะลองเล่นแล้วแต่ว่า มันค่าค่าตัวมันแพงก็เลยเหมือนจะอ๋อโอเคครับผมผมยัดนิ้วให้แล้ว จริงๆไม่จำไม่ได้นะครับว่าผมตอนนั้นผมจะยัดนิ้วอะไรให้นะครับ แต่ว่ามันได้สิบห้า สิบห้านี่มาก็เลยเอาอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวจะมาดูทางด้าน Kirito เลยนะครับ Kirito นะครับไม่มีไม่มีทางด้าน shiny เนาะแล้วก็สามารถ evo ได้หนึ่งขั้นเนาะนะครับปัจจุบันเดี๋ยวพอ evo เสร็จแล้วนะครับ ก็ damage จะอยู่ที่ O บวกนะครับ cooldown อยู่ที่ O บวกเนาะแล้วก็เลือดจะอยู่ที่ O นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ O แล้วก็วิ่งอยู่ที่ O ลบนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตอนนั้นอะคือ Kirito อาจจะต้องยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ เพราะว่า อ่า ด้วยความที่ในการ์ตูนเนี่ยคือมันจะ Starburst Stream ก็คือมันต้องเร็วใช่ไหมมันเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ Kirito คุ้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะต้องใช้ยิ่งยิ่งเร็วยิ่งดีนะเออประมาณนั้น แล้วก็ damage ผมคิดว่าคือทุกตัวส่วนมากที่เป็นตัวประเภทแบบ พระเอกอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรต่างๆนานาคือเน้น ต้องแบบเน้น damage อะไรเงี้ยผมก็เลยเน้น damage ให้ไปเลยให้เป็น O ก่อนที่จะ evo นะครับประมาณนั้นนะครับโอเคก็ stat ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อืมผมมองว่า ผมมันแอบแหว่งแว่งหรือเปล่าคือ <laughs> คือมันแบบ บอกไม่ถูกนะแต่ว่าไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าครับก็คือมันแอบแบบ หัวหรือว่าหน้ามัน หัวมันใหญ่เกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับเออดีก็ไม่แน่ใจแล้วโอเคเดี๋ยวดู passive กันเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ่าโอเคครับก็สำหรับ passive ที่หนึ่งนะครับก็คืออ่า level up นะครับเลเวลยังคงอยู่หลังจากตายนะก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราทำตัวละครเนี้ยแบบว่าพอแบบ มันสักอย่างเก็บ stack level สักอย่างครับถ้าถ้าสมมติเก็บจนตันใช่ไหมแล้วแบบมันตายก็คือมันจะไม่มีอ่าเลเวลเนี่ยก็คือจะยังอยู่เหมือนเดิมเมื่อเรียกออกมานะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ จากตายหนึ่งระดับนะครับ เอามาใหม่เลเวลจะยังคงอยู่หลังจากตายหนึ่งระดับ อันนี้กูกูเริ่มไม่ไม่ชัวร์ละ <laughs> อ่าโอเคก็ อ่าเมื่อใดก็ตามที่คุณฆ่าศัตรูได้ หรือ อยู่รอดเป็นเวลาสิบวินาที หรือสร้างความเสียหายได้หนึ่งแสนนะครับ ก็คือจะขึ้นหนึ่งอ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนระดับของตัวเองเป็นหนึ่งเลเวลทุกครั้งที่อ่า อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือไม่อยู่รอดสิบวินาที ก็สร้างความเสียหายถึงหนึ่งแสนหรือไม่ก็ฆ่าศัตรู ได้หนึ่งตัวเหรอ หรือฆ่าศัตรูสิบตัว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน่าจะฆ่าศัตรูแค่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นเนาะ อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับ ต่อไป combo attack นะครับ จะสามารถ ใช้ได้ต่อเมื่อเลเวลสิบนะครับ ก็คือ เลือกคู่หูอ่าถ้าเลือกคู่หูอาซึนะมาด้วยเนี่ย ถ้ามีนะครับ ถ้ามีนะ อ่า การโจมตีครั้งที่สองเนี่ย จะมีหนึ่งครั้งเมื่อคุณโจมตีและหนึ่งครั้งเมื่อใดก็ตามที่คู่หูของคุณโจมตี ก็คือทุกๆการโจมตีสองครั้งเนี่ย จะมีการโจมตีของเราแล้วก็อาซึนะนะครับ ก็คือเหมือนเป็นโจมตีคู่ผัวเมียนะครับ ถ้ามีอาซึนะนะครับ แต่ถ้าไม่มีอาซึนะก็คือจะเป็นโจมตีปกติเลยแค่นั้นเองนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนั้น อ่ะโอเค ต่อไปนะครับ ก็คืออันนี้คือเหมือนกับเมื่อเลเวลสิบแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นการโจมตีแบบ สองฮิต แต่ถ้ามีอาซึนะอาจจะเป็นสามฮิตนะครับ ก็คือมีอาซึนะมาโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูอาซึนะใน part หน้าแล้วกัน เพราะว่าคลิปเนี้ย อ่าวันนี้ผมจะทำคลิปให้เสร็จหมดทุกคลิปเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงภายในวันนี้เลยหรือเปล่า เพราะอย่างเมื่อวานอะ คลิปของไอ้นั่นอะ อ่าการลง dungeon อะผมอะตัดเสร็จตั้งแต่ประมาณห้าโมงกะว่าจะลงตอนหกโมงหนึ่งทุ่มนะครับ สรุปแม่งได้ลงประมาณสามทุ่มพอแม่งกว่าจะ render เสร็จประมาณสามชั่วโมง <laughs> เออ งงเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ เรานอกเรื่องไปเยอะเดี๋ยวพูดเรื่องต่อไปแล้วกันครับ ก็โอเคครับก็คือ เอ่อ Dark Room Lu Lu Loser เหรอ Dark Re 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 Loser สักอย่างครับ ก็คือ เอ่อ Ultimate นะครับ เลเวลห้าสิบนะก็คือเมื่อ เราเลเวลห้าสิบเนี่ย จะเอ่อจะได้รับความเสียหาย critical บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์และโอกาสคีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสียหายคีอีก เอ้ย เพิ่มความเสียหายของความสามารถคีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวละครนี้เอ่อคล้ายๆว่ายิ่งเลเวลเยอะก็คือคียิ่งเยอะตามปะอย่างนี้ปะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้ว ก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับ แล้วสตาร์ตีกูใส่วะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมอีกทีนึง แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้มาดูที่ detail on ก่อนครับ มา โอเคก็ ทางด้านชื่อนะก็คือเอ่อ รูสลอตแมนอ่าสตาร์เบิร์ดใช่ไหมน่าหรือสตาร์บัควะเนี่ย <laughs> สตาร์บัคแล้วกันนะ น่าจะใช่นะท่านะก็คือจะ Demonic เนาะแล้วก็ระดับ secret นะครับท่าเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่ง สองมีทั้งหมดสองท่านะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ability damage เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ damage ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน หุ้ยทำไมมันแพงจังวะ เอ้ยไม่ใช่แพง แรงจังวะ damage อ่ะแม่งโคตรแรง อาจจะเป็นตัวแรกๆที่โอ้ยไม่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 อ่าอิจิโกะแรงกว่านะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ability cooldown เนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง วินะครับ แล้วก็ค่าความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ อ่าค่าคอร์เนี่ยอยู่ที่ หกพัน ถือว่าเป็นตัวละครที่แพงที่สุดนะตอนนี้เลยมั้งนะครับ ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ limit spark อยู่ที่ หนึ่ง ตัวก็คือแนะนำเป็น buff ศูนย์จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพเป็น hyper ไปเลยแซง cooldown อยู่ที่อ่าสามสิบสามวินะครับ แล้วก็เลือดอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าอ่าสี่หมื่นเก้านะครับ ก็คือตีว่าหนึ่งแสนห้าเลยนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งแสน สามหมื่นเจ็ดพันนะครับ แล้วก็ attack cooldown จะอยู่ที่ สองจุดสองวินะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบสองอ่าสามสิบสองเมตรป่ะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ โอเค Extra Status เนี่ย อัตราการคีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Critical Damage ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่าความหลีกอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill แทนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะเป็น buff ศูนย์จุดหนึ่ง buff เกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับอ่า skill หลบหลีกนะครับ ก็คือน่าจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์วะนะครับ ดูแบบ อืมปึ๊บ เอ่อ อ่าสิบเปอร์เซ็นต์นะคือแปลว่า skill อ่าตัวตัวเนี้ยคือแบบใจที่อยู่แล้วนะครับ แบบเรียกว่าอะไรอะ ลบลีอยู่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันครับไป อ่าโอเคครับตอนนี้อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวกดโวยก่อนแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ ทำการเรียกออกมาก่อน โอเค เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเลเวลขึ้นเหรอใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับโอเคเดี๋ยวขอดูท่าก่อนแล้วกันครับว่าท่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเลเวลขึ้นจริงด้วยทุกคนเป็นเลเวลสามแล้วเลเวลสี่เอ้ยเลเวลเก้าแล้วเลเวลสิบ เฮ้ยเลเวลสิบเอ็ดแล้ว เฮ้ยแต่ว่าถ้าเป็นถ้าอย่างนี้คือยิ่งอยู่นานยิ่งโหดหรือเปล่าเนี่ย มันจะมันเลเวลมันจะจำกัดที่ถึงห้าสิบป่ะหรือว่าแบบ เลเวลจะ แบบมีวันหยุดวะทุกคนอันนี้ไม่รู้นะเอ้ยแต่ว่าตอนนี้แบบค่า critical เพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็โอเคก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตดูท่าอีกทีหนึ่งนะ ซึบอุ้ยฟันแบบ เร็วกว่านี้ Kirito คุงเออ โอเคก็เดี๋ยวทำการอัพไปก่อนแล้วกันครับโอเค อ่าค่าอัพขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน นะครับแล้วก็เลื่อนเนี่ยจะเพิ่มเป็นแสนเก้าเนาะแล้วก็ damage เพิ่มเป็นแสนสี่นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิมแล้วก็วิ่งเท่าเดิมแบบอัพไปนะครับ โอเคต่อไปนะครับอัพห้าพันเหมือนกันนะครับก็ อ่าเลื่อนเนี่ยจะอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็อ่า damage เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มมาเป็นสี่สิบนะครับแล้วก็วิ่งเท่าเดิมนะอัพไป โอเคต่อมานะครับก็คือเราจะทำการอัพเลยนะครับก็คืออัพอีกที ห้าพัน นะครับ เลื่อนเนี่ยเพิ่มเป็นเอ่อสองแสนหกหมื่นเนาะแล้วก็ damage เพิ่มเป็นหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าแล้วครับแล้วก็ cooldown เพิ่มเป็น สองจุดห้า นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ แล้วก็วิ่งเท่าเดิมครับ อ่าอัพขั้นนี้นะจะมีท่าใหม่มาเป็นสตาร์อ่ะจะเป็น Starburst Stream นะครับโอเคแล้วก็เรียกออกมาเลยแล้วกันนะครับ ขอดู Starburst Stream ของนายหน่อยสิอุ้ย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  นี่เหลือ Starburst Stream ที่เขาล่ำลือ เร็วกว่านี้ Kirito คุง หรือเร็วกว่านี้อ่าอ่าโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคต่อไปนะครับ อัพที่ ห้าพัน นะครับเลื่อนเพิ่มมาเป็น สองแสนเก้าเก้า นะครับก็คือตีว่า สามแสน เลยก็ได้นะเออ damage เพิ่มมาเป็นเอ่อแสนแปดสี่นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยเท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น สี่สิบแปดนะครับวิ่งเท่าเดิมนะอัพไป ห้าพัน นะครับโอเคขั้นต่อไปนะครับอัพ ห้าพัน เอาแสดงว่า ห้าพัน ทุกทุกขั้นแล้วล่ะอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเลือดเนี่ยจะเพิ่มเป็น สามแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็เอ่อเลือดเอ้ยไม่ใช่เลือด <laughs> damage เพิ่มเป็น สองแสน นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ย เท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบสอง นะครับแล้วก็วิ่งเท่าเดิมแล้วอัพไปโอเคตันเรียบร้อยแล้วครับก็ เดี๋ยวทำการขายตัวนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ เรียกออกมาแบบรวดเร็ว เออ เฮ้ยเร็วสองร้อยทุกคนเร็วสองร้อยหนึ่งเฮ้ยมีท่ากดอย่างนี้ Dark รี อะไรวะรี รีเพอร์เซลใช่ไหมโอเคเดี๋ยวทำการกดอันนี้เราเปิดคาซีอยู่ใช่ไหม เอา จังหวะนี้ อ้าว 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 คือ คืออะไร แป๊บหนึ่ง อ๋อ จะบวก damage อ่าคีย์ให้ตัวเอง เออ อ๋อ แสดงว่าบวกถาวรดีครับ อย่างเงี้ยทุกคน ใช่ไหม เชี่ย ดูดิ คือแบบ แล้วเลเวลตัวเองก็เพิ่มเลเวลตัวเองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ทุกคน ผมอยากรู้ว่าว่ามันจะสูงสุดเท่าไหร่ตอนเนี้ย คือถ้ามันแบบ ไม่มีที่ที่สิ้นสุดอย่างเงี้ย แบบว่า เหมือนพวกริโมรุอะไรเงี้ย คือแบบ โคตรดี เชี่ย มึง มึงก็ มึงก็โหดโพดเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยว cap แบบ แม่ง ตัวเหี้ยอะไรโหดชิบหาย <laughs> พี่แม่งก็โหดเกินพี่ แม่งเหมือนตัวโอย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 แอดอะตอนเนี้ย เออ โอเค เดี๋ยวจะรอดูสักพักนะครับว่า อ่า damage จะมีเพิ่มไหมหรือว่าแบบจะอะไรมีการเพิ่มกันอีกไหมนะ เพราะว่าผมอยากรู้นะครับว่ายิ่งเราอยู่นานมันยิ่งเพิ่มไหมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการตัดไป ตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็
One hour later.
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราตัดมาตอนที่ตอนนี้เวล สี่ร้อยสิบ แล้วเนาะ ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่เพิ่มแล้วครับ เพราะผมลืมไปว่า passive มันไม่ได้บอกว่ายิ่ง อ่าเลเวลขึ้นเยอะเท่าไหร่ damage จะยิ่งขึ้นเยอะตามไม่ใช่นะครับ ก็คืออ่า passive เดี๋ยวเราจะแบบให้ให้ฟังใหม่ก็คือ เมื่ออ่าเลเวลจะขึ้นตามที่เราฆ่าได้หรือทำ damage ได้หรืออยู่รอดสิบวินาทีนะครับ อ่ะก็คือทำ damage ได้หนึ่งแสนก็คือเลเวลจะขึ้นนะครับ ทุกอย่างเลเวลจะขึ้นอย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็ combo attack เนี่ยก็คือจะขึ้นอ่ามีมาตอนที่เลเวลอ่าสิบนะครับ ก็คือ แค่นั้น แล้วก็อันนี้ก็คือจะเพิ่มแบบ stack ยังถาวรนะประมาณนั้นนะฮะ เออ ก็พูดง่ายๆครับ ตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ สี่ร้อยหกสิบด้วยมั้งละใช่ไหม เออสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวตัดไปในอ่าล็อบบี้เลยแล้วกันครับก็ตอนนี้ stack ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่ล็อบบี้ครับผม อ่าโอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้นะผมมองว่า Kirito เนี่ย หรือว่า อ่าพี่พี่โตของเราเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ คืออยู่แค่อยู่ถึงเลเวลห้าสิบอะนะครับ ทุกคนก็จบเลย ก็คือชิลแล้วก็คือแบบ เราแค่กดอ่ะ ulti ก็คือปล่อยที่เหลือคือปล่อยจอยได้เลยครับ ก็คือจะ damage อยู่ที่อย่างนั้นค้างสต็อกไปเลยแล้วก็คือแบบว่า มันมันไม่ถือว่าแบบเป็นเกมที่นานเกินไปหรือว่าเป็นแบบ คือผมมองว่าอาจอาจจะไม่ถึงขั้น beta แต่ก็ คือตอนนี้คือเราเราลองแบบไม่ใส่ของแล้วมันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าก็ผมมองว่าอาจจะเล่นได้นะครับ ผมมองว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถหาได้หรือเปล่า น่าจะได้แหละเพราะโหมด dungeon ก็สามารถลงได้ทั้ง โหมด easy โหมด hard แล้วก็โหมดอ่า hell นรกใช่ไหมน่าจะใช่นะครับเออ ก็สามารถหาได้ก็ผมไม่รู้ว่าเขาลงกันไป ได้ยังไงนะแบบ เออ หนึ่งร้อยกว่าอ่าหนึ่งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์กันแล้วเนี่ยคือแบบเกินผมคิดว่าตอนแรกมีแค่หนึ่งร้อยด้วยแต่ว่าตอนนี้ทุกคนแบบ ไปแบบเกินหนึ่งร้อยกันแล้วนะครับโอเคก็ ถ้าคลิปนี้ก็จบไปที่แล้วกันนะคลิปต่อเป็นคลิปตัวอะไรหรือเกมอะไรหรือ map อะไรนะครับก็ฝากไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ตาจบไปที่แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวต้องอ่านต่อแล้วนะครับบ๊ายบาย